สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมทำการตัก ปลาคาร์ปโคฮากุนะครับ เป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดที่เรียกว่า Doitsu นะครับ เป็นปลาดอยส์ ไม่มีเกล็ดนะครับ ปลาตัวนี้ ผมได้มาจาก ผมได้มาตอนเดือนตุลาคมนะครับ 2566 ตอนนี้เดือนเมษาแล้วนะครับ ก็เลี้ยงมา 6 เดือนนะครับ ขนาดที่ผมได้มาตอนนั้นคือ 27 เซนนะครับ 27 เซน ส่วนตอนนี้ก็ 48 เซนนะครับ 6 เดือนโตขึ้นมา 21 เซนนะครับ 6 เดือนโตขึ้นมา 21 เซน เป็นปลาจากฟาร์มมรุสกะ ผมก็ไม่เคยได้ยินนะครับ มีใบเซอร์นะครับ แล้วก็มีคลิปตอนที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ ในคอมเมนต์ ปลาตัวนี้นะครับ หลังจากที่เลี้ยงมา 6 เดือน ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่ถึงกับต้องงงเลยนะครับ จริงๆ ตอนแรกผมไม่ได้สังเกตนะว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง ก็เลี้ยงมาปกติ แต่พอนั่งดูไปดูมานะครับ ปลาตัวนี้ในบ่อ ดูมัน เอ๊ะทำไมมันไม่มีลวดลายเหมือนตอนที่ คือผมคิดว่าทำไมผมต้องซื้อปลาตัวนี้มานะครับ นี่คือคำถามที่ผมฉุกคิดตอนที่ผมนั่งดู ตอนให้อาหารนะครับ ว่าปลาตัวนี้ผมซื้อมาทำไม ก็ถามใจตัวเองว่าซื้อทำมาทำไม คือที่ถามอย่างนี้เพราะว่าเอ๊ะมันเด่นตรงไหนนะฮะ ปลาดอย แบบอื่นก็มีเยอะแยะ แต่ผมทำไมซื้อตัวนี้มา ทำไมลวดลายมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ในความรู้สึกของผมนะครับ ผมก็เลยลองกลับไปดู ปลาตัวนี้ตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆนะครับ ไปดูคลิปแล้วก็ไปดูรูป ถึงกับต้องตกใจแล้วก็ถึงบางอ้อนะครับว่า อ๋อที่ผมซื้อมาตอนนั้นเพราะอย่างนี้นี่เอง แต่ตอนนี้ อย่างที่นะครับ ปลามันเปลี่ยนไป 50% ได้นะครับ 5-70% เลย ถ้าสังเกตรูปตอนที่ผมซื้อมาขึ้นให้ดูนะครับ มันจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับ จะเหลือโครง pattern สีแดงบนหัวไว้ให้ดูนะครับ ตรงนี้ ส่วนแดงที่อยู่ฝั่งด้านขวามือนี่หายหมดเลย แล้วก็มีแดงตรงกระโดงหลังตรงนี้เหลือนิดนึง นี่คือ สิ่งที่ เปลี่ยนไปแบบโอ้โห จนงงนะครับ ผมถึงต้องถึงบางอ้อเลยว่าผมซื้อมาทำไมตอนนั้นนะครับ จริงๆถ้าดู นะครับตรงนี้นะครับ ลักษณะของปลาที่ผมซื้อมาตอนนั้น ผมว่ามันก็สวยดีนะครับ สวยดี คือลวดลาย pattern ของเขาโอเค ผมกะว่าปลาดอยตัวเนี้ย ผมจะเลี้ยงไว้สวยๆในบ่อนะครับ มีตัวเดียวอะไรอย่างนี้ แต่ผ่านไป6 เดือนอย่างที่เห็นครับ มันเกิดอะไรขึ้น สีแดงมันหายไปไหนหมด นะครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ว่าปลาดอยเนี่ย สีแดงของเขาจะหายไปได้นะครับ เคยได้ยินว่าปลาโคฮากุ แดงถอดสีอะไรเงี้ยมีนะครับ ซึ่งผมก็เคยเจอมากับตัวนะครับ แล้วก็มีการลงคลิปไว้ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ กลับไปดูได้ จากฟาร์มดังของญี่ปุ่น อันนี้จากฟาร์มรุสกะ เป็นปลาดอย ในความคิดของผมปลาดอยเนี่ยแดงเขาเนื่องจากมันติดอยู่บนผิวหนังอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ ก็คิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะมีการถอดสีอะไร แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา ถึงกับต้องอึ้งเลยนะครับ เพราะว่า หายไปหมดเลย หายไปมากกว่า 50% นะครับ จับดูตัวนี้น่าจะเมียนะครับ ลื่นดี แล้วก็แก้มก็ลื่นนะครับ น่าจะนะครับ เพศเมีย ไซส์ 48 เซน เลี้ยงมาตอนนี้เขาเรียกก็เป็นน่าจะเป็นอาเกะนิไซนะครับ จาก 27 เซนตอนเดือนตุลาคม 2566 ตอนนี้ผ่านไปครึ่งปีหรือว่า 6 เดือนครับ เลี้ยงไป 6 เดือน ไซส์ตอนนี้ก็ 48 เซนละ แต่ที่ความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เฉพาะหุ่นของเขานะครับ ที่เปลี่ยนสุดๆก็คือสีนะครับ สีแดงหายไปเลย 50% หรือมากกว่านะครับ จะเห็นว่ารูปตอนที่ผมซื้อมานี่โอ้โหอย่างแจ่มเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นเลย หายไปไหนหมดไม่รู้นะครับ สีแดง กลับบ้านไปหมดแล้ว คืนฟาร์มไปนะครับ ก็ ลองอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับปลา ดอยนะโคฮากุ เลี้ยงมา 6 เดือนโตขึ้นจาก 27 เซนเป็น 48 เซน และพัฒนาการของแดงที่หายไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อัปเดตแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ